ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์และหนึ่งในใต้หล้าตอนที่634เทพปีศาจเก้าเนตรเสียงของเทพปีศาจจักรพรรดิดังไปทั่วดินแดนหวั่นหมู่ เหล่าจอมยุทธมีใบหน้าขาวซีดกันทุกคน พร้อมความหวาดกลัวเทพปีศาจห้าเนตรก็ทรงพลังมากแล้ว ถ้าเขาเป็นเก้าเนตรที่อยู่จุดสูงสุดจะน่ากลัวขนาดไหนกันตัวเสี่ยวเหยียนกระรินตรงนั้นตกใจมาก ใบหน้าพวกเขาจ้องมองเทพปีศาจพยายามตรวจสอบอีกฝ่ายว่าจริงหรือไม่ ทำไมพวกเจ้าไม่เชื่อข้าเลย เมื่อเห็นรอยยิ้มของเซียวเหยียนกระรินตงเทพปีศาจก็ยิ้ม เสื้อผ้านั้นค่อยๆกระจุยเป็นผุยผง เผยเห็นร่างกายที่แข็งแกร่ง หน้าอกของเขาเริ่มสั่น ทุกคนก็ตกใจเมื่อเห็นดวงตาที่ปิดอยู่บนหน้าอก นอกเหนือจากนั้นยังมีดวงตาเผยที่หน้าท้องด้วย ขณะเดียวกัน เขาก็แบมือออกที่นั่นก็มีดวงตาแต่ละข้าง แม้ดวงตาทั้งสี่จะปิดอยู่แต่ความน่ากลัวก็แทรกซึมไปทั่วโลก ทุกคนมีความไม่เชื่อบนใบหน้าขณะมองดวงตาทั้งสี่นั้น ในความเงียบตอนนี้ไม่มีเสียงพูดคุยภายใต้ดวงตาที่น่ากลัวทั้งเก้านั้น พวกเขารู้ว่านี่คือขุมนรกหรือว่ามหาพันภพจะถึงคราวอวสานจริงๆแล้ว เสียงเหล่าจอมยุทธที่สิ้นหวังดังขึ้น การเผชิญหน้ากับเทพปีศาจเก้าเนตรพวกเขาจะเอาอะไรไปต่อต้านเทพปีศาจมองไปยังความสิ้นหวังที่ปกคลุมดินแดนหวั่นหมู่ จากนั้นก็มองเสี่ยวเหยียนกระรินตง ถ้าพวกเจ้าฉลาดจงสวามิภักดิ์ต่อจักรวรรดิปีศาจของข้า ข้ารับประกันความปลอดภัยของครอบครัวเจ้าและจะให้พวกเจ้าปกครองมหาพันภพพอได้ยินแบบนั้นตัวเสี่ยวเหยียนก็ยิ่งรังเกียจอย่างแกน่ะหรือคิดจะเก็บพวกข้าสองคนไว้ แกถึงคราวตายแน่ที่พวกข้าสลักชื่อเต็มไว้บนทำเนียบเหนือภพได้ ได้ยินปุ๊บทางด้านของจอปีศาจเองใบหน้าก็เปลี่ยนไป ก็จริงพวกเจ้าสองคนคุกคามเกินไปดังนั้นข้าควรกำจัดทิ้ง ตัวดินตงพูดต่อว่าตอนนี้เจ้ายังไม่มีความสามารถใช้ก้าวเนตรได้ แม้ดวงตาอีกสี่ดวงจะมีความผันผวนที่น่ากลัวแต่ตัวดินตงสัมผัสได้ว่าเทพปีศาจยังเปิดใช้งานไม่ได้ ไม่อย่างนั้นอีกฝ่ายคงไม่มานั่งพูดให้เสียเวลาแบบนี้ เทพปีศาจก็ยิ้มประสาทสัมผัสเฉียบคมอันที่จริงข้ายังไม่สามารถเปิดได้ทั้งหมดเพราะยังไงข้าก็เพิ่งหลุดออกจากผนึกซึ่งข้าต้องใช้พลังงานมหาศาลเพื่อฟื้นฟูดวงตาทั้งเก้า ตามการประมาณก็คงใช้เวลา5 ปี ดังนั้นพวกเจ้าจงดีใจที่ยังเหลือเวลาหายใจอีก5 ปี เทพปีศาจจักรพรรดิยิ้ม5 ปีนับจากนี้ข้าจะเคลื่อนทัพมาอีกครั้งถึงเวลานั้นมหาพันภพจะอยู่ใต้ฝ่าเท้าของข้า ทุกคนจะต้องกลายเป็นทาสผู้คนในดินแดนหวันหมู่ใบหน้าไร้สี5 ปีเป็นเวลาพริบตาเดียวกระทั่งความสามารถของเทพจักรพรรดิอัคคีและเทพจักรพรรดิสงครามยังต้องใช้เวลาอย่างน้อย50 ปีในการจารึกชื่อเอาไว้บนทำเนียบเหนือภพ ซึ่งไกลเกินกว่า5 ปีถึง10 เท่า ดังนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆในช่วง5 ปีแน่ เมื่อใดที่เทพปีศาจจักรพรรดิกลับมา จะเป็นวันโลกาวินาศของมหาพันภพอย่างแท้จริง เสี่ยวเหยียนรินตง ก็ขมวดคิ้วพร้อมไอสังหาร งั้นแบบนี้พวกข้าก็ไม่สามารถปล่อยเจ้าไปได้ ไม่ว่าต้องจ่ายราคาแพงเท่าไหร่ก็ตาม ในเมื่อเทพปีศาจต้องใช้เวลา5 ปีในการฟื้นตัว พวกเขาก็ฝังอีกฝ่ายไว้ที่นี่ชั่วนิรันดร์ คิดจะฝังข้าหรือ พวกเจ้ายังไม่มีความสามารถทำแบบนั้นได้ ในเมื่อเขาเลือกเปิดเผยข้อมูล เขาก็ไม่คิดกลัวเทพจักรพรรดิอัคคีและเทพจักรพรรดิสงครามที่พยายามจะหยุด งั้นพวกข้าก็ขอลองดูหน่อยก็แล้วกัน หลินตงเคลื่อนไหวเป็นคนแรก อักขระโบราณ8ตัวควบนั่น ก่อนจะรวมเป็นบาทที่มีองค์ประกอบทั้งหมด8ธาตุ บาทแก้ว8เทวลิขิต หลินตงคำราม บาทแก้วทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า กลายเป็นกรอบคลุมขนาดยักษ์ห่อคลุมร่างเทพปีศาจ บาทแก้วนี้มีพลังป้องกันและโจมตี ถ้าถูกขังเอาไว้ ก็จะเป็นปัญหาใหญ่ บ่วงเพลิงจักรพรรดิมัดปีศาจ เสี่ยวเหยียนขยี้มือ ก่อร่างเป็นบ่วงเพลิงโชกโชน หากวัตถุนี้มัดเข้ากับเป้าหมายแล้วก็ แม้แต่เทพปีศาจก็ต้องทรมาน ในเวลานี้ทั้งเสี่ยวเหยียนและหลินตงไม่กล้าประมาทศัตรูแล้ว พวกเขาจึงไม่รอที่จะโจมตี มองไปยังการโจมตีของทั้งสองที่พุ่งเข้ามาจากทุกทิศ เทพปีศาจจ้อง เขารู้ว่าไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้อีกแล้ว เนื่องจากเขาไม่รู้ว่าทั้งสองคนจะบ้าคลั่งเหมือนเทพจักรพรรดินิรันดร์ที่ยอมสละชีวิตเพื่อต่อสู้กับเขาหรือไม่ เทพปีศาจจึงกัดนิ้วตัวเอง เลือดก็ไหล เขาเช็ดดวงตาที่ปิดอยู่บนหน้าอกนั้น เมื่อพลังสีดำเบ่งบาน ดวงตาที่6ก็เริ่มเปิดขึ้น แม้จะเปิดเพียงเล็กน้อย แต่รัศมีปีศาจเชี่ยวกาจในร่างก็พุ่งขึ้น ชั่วพริบตาเขาก็ประสานมือ พร้อมเสียงหอนของปีศาจ แสงปีศาจแยกขอบเขต แสงปีศาจสีดำยิงออกจากศีรษะขยายใหญ่ มันมีขนาดไร้ขอบเขต เมื่อพาดผ่านแยกโลกออกเป็นสองส่วน ด้านหนึ่งคือดินแดนหวันมู่ อีกด้านหนึ่งคือกองทัพจักรวรรดิปีศาจ ขณะบาดแก้วและบ่วงเพลิงพุ่งเข้ามาก็ต้องหยุดอยู่ที่ขอบเขต ไม่สามารถเข้าใกล้ได้ราวกับถูกต้านเอาไว้ด้านนอก ดวงตาที่บนหน้าอกของเทพปีศาจก็ปิดลง และสมีปีศาจพุ่งผ่านก็ดิ่งลง เห็นชัดว่าเขาจ่ายราคาแพงกับการเปิดดวงตาที่6 ยามนี้เทพปีศาจอ่อนแออย่างสิ้นเชิง แม้พวกเขาจะรู้ดีว่านี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับการสังหารจอมปีศาจ แต่เซียวเยกรินตงก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เนื่องจากแสงปีศาจแยกโลกออกเป็นสองส่วน แม้แต่พวกเขาก็พุ่งทะยานไปไม่ได้ เพียงแค่เปิดเนตรที่6 พลังของมันก็น่ากลัวมากขนาดนี้ ถ้ามันฟื้นคืนเนตรทั้ง9จะน่ากลัวขนาดไหนกัน เซียวเหยียนกับหลินตงมองหน้ากัน พวกเขาสามารถมองเห็นความกังวลของกันและกัน เทพปีศาจก็มองทั้งสองข้าจะตอบแทนสิ่งที่พวกเจ้าทำในวันนี้อีก5 ปีถึงเวลานั้นมหาพันภพจะถูกปกคลุมไปด้วยเลือดทุกสรรพชีวิตจะถูกทำลายล้าง เขาโบกมือทีหนึ่งถอนทัพได้ พร้อมกับคำสั่งรัศมีปีศาจรุนแรงก็พุ่งขึ้นขณะนักรบเผ่าปีศาจพุ่งเข้าไปในรอยแยกมิติ เทพปีศาจจักรพรรดิและจอปีศาจเซิ่งเทียนอยู่หลังท้ายสายตามองเหล่าบรรดาจอมยุทธที่ไร้ประโยชน์ของมหาพันภพด้วยอาการเยาะเย้ย ในช่วงเวลาหนึ่งการถูกเหล่าปีศาจตามมิติก็หายไป มองกองทัพที่ล่าถอยจอปีศาจเซิ่งเทียนเข้าไปในรอยแยกเหลือเพียงเทพปีศาจจักรพรรดิยืนอยู่คนเดียว สนุกกับช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตซะ นี่ถือเป็นความเมตตาครั้งสุดท้ายจากข้าที่มีต่อมหาพันภพรอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏฝ่าเท้าก็ก้าวเข้าไปในรอยแยกมิติก่อนจะปิดรอยแยก พร้อมกับการจากไปของเทพปีศาจขอบเขตที่แยกพื้นที่จากกันก็หายไป บาดแก้วและบ่วงเพลิงไม่สามารถคว้าจับอะไรได้มองไปยังมิติที่ว่างเปล่าเสี่ยวเหยียนและหลินตงก็มีใบหน้าเปลี่ยนไปเทพปีศาจจักรพรรดิอันตรายแท้จริง เมื่อแลกเปลี่ยนสายตากันแล้วก็เห็นท่าทีช่วยไม่ได้ศึกครั้งนี้พวกเขาทำดีสุดแล้วแต่พวกเขาก็ไม่คิดว่าเทพปีศาจจะยากเกินอย่างถึง พวกเขาปรากฏตัวในดินแดนหวันมู่ชิงเทียนกับจอมยุทธคนอื่นก็มีใบหน้าเปลี่ยนไป เทพจักรพรรดิอัคคีเทพจักรพรรดิสงครามเราทำยังไงกันดี เสี่ยวเหยียนกับหลินตงก็มองหน้ากันเปิดประชุมเราจอมยุทธคุมพลังเทียนจื้อจุนเราจะรวบรวมความคิดและหาทางออกสำหรับ5 ปีนับจากนี้วังมหาพันภพภายในวังทุกคนนั่งอยู่ที่นี่จอมยุทธที่มีชื่อในมหาพันภพทั้งหมดต่างเงียบเสียง ทุกสายตาตอนนี้ต่างมองไปยังชายสองคนที่อยู่กลางวังทุกคนเรากำลังเผชิญหน้ากับสงครามทำลายล้างมหาพันภพเหล่าบรรดาจอมยุทธก็ตกอยู่ในความเงียบแม้พวกเขาจะเป็นจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนแต่อดไม่ได้จะรู้สึกกลัว ท่านเสี่ยวเหยียนท่านหลินตงพวกเจ้าไม่สามารถสู้กับเทพปีศาจคนนั้นได้จริงหรือ ชิงเทียนถาม เสี่ยวเหยียนกับหลินตงเลยบอกว่าถ้าเทพปีศาจมีดวงตา5 ดวงพวกข้าไม่กลัวแต่ถ้ามันมีดวงตา9 ดวงคงสู้ไม่ได้ก่อนที่ตัวหลินตงจะบอกว่าเว้นแต่พวกข้าคนใดคนหนึ่งจะสามารถจารึกชื่อเต็มไว้บนทำเนียบเหนือภพโดยวิธีนี้จะสามารถใช้พลังเอกภพเพื่อฆ่าเทพปีศาจจักรพรรดิได้ ชิงซันก็มองทั้งสองถ้าเรารวบรวมทรัพยากรทั้งหมดในมหาพันภพไม่รู้ว่าเจ้าสองคนจะจารึกชื่อได้หรือไม่ ทั้งสองคนกับเลือกสายหน้าชื่อเต็มไม่นับเป็นตัวอักษรทั้งหมดแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งคือแท้ส่วนหนึ่งคือชื่อ หากเราต้องการจารึกชื่อเต็มต้องใช้พลังงานที่สะสมด้วยตัวเองแม้พวกเราจะมั่นใจแต่ต้องใช้เวลาอย่างน้อยหลายสิบปีในการทำแบบนั้นทุกคนก็อยู่ในความเงียบโดยทั่วไปแล้วเวลาหลายสิบปีไม่ใช่ปัญหาแต่ตอนนี้เทพปีศาจเหลือเวลาให้กับพวกเขา5 ปีก่อนจะกลับมานั่นจะเป็นวันโลกาวินาศของมหาพันภพเวลาคือสิ่งที่เขาขาดไปในตอนนี้ไม่มีวิธีอื่นแล้วจริงหรือเสียงของปู่ซื่อดังขึ้น ใบหน้ากลายเป็นชายชราหนักกว่าเดิม เสี่ยวเหยียนและหลินตงก็หมดคำพูดบรรยากาศในห้องโถงถูกระงับ ในขณะที่มองเหล่าจอมยุทธมู่เฉินเลยบอกว่าถ้าเราไม่สามารถช่วยผู้อาวุโสทั้งสองจารึกชื่อเต็มในทำเนียบเหนือภพได้งั้นเรารวบรวมทรัพยากรทั้งหมดและสร้างจอมยุทธในทำเนียบขึ้นมาใหม่ได้หรือไม่ ด้วยจอมยุทธบนทำเนียบ3 คน เราจะมีโอกาสสู้กับเทพปีศาจจักรพรรดิได้หรือไม่คำพูดของเขาท้ายบรรยากาศในห้องโถงเปลี่ยนไปก่อนเหล่าจอมยุทธจะเผยแววตายินดี เซียวเหยียนกระหลินตงก็คิดคู่หนึ่ง ความคิดนี้เป็นไปได้หากเพิ่มจอมยุทธอีกคนบนทำเนียบได้แม้เขาจะจารึกได้เพียงแค่มารวมพลังกันต่อให้ไม่สามารถเอาชนะเทพปีศาจได้ แต่ก็ยังสามารถข่มความเสี่ยงในชัยชนะของพวกมันในมหาพันภพได้ทุกคนในโถงนั้นเหมือนจะคว้าโอกาสรอดชีวิตสุดท้ายได้ต่างเริ่มพูดคุยกันบรรยากาศหดหู่เริ่มหายไปแต่คำถามคือใครจะเป็นจอมยุทธในทำเนียบคนที่3กันบรรยากาศนั้นเงียบลงอีกครั้งทุกคนมองหน้ากันไม่มีใครกล้าพูดทุกคนที่มีการรวมตัวกันที่นี่เป็นตัวแทนของสุดยอดมหาพันภพ แต่ต่อให้เป็นพวกเขายังหวาดกลัวทำเนียบเหนือภพลึกลับนั้นในจังหวะนั้นเองพวกเขาก็มองไปยังชิงเทียนและจอมยุทธคุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซิงระยะปลายสุดคนอื่นๆนอกเหนือจากเสี่ยวเหยียนและหลินตงก็มีเพียงพวกเขาที่มีโอกาสทว่าเผชิญหน้ากับทุกคนชิงเทียนและคนอื่น ก็เผยใบหน้าขมขื่นแม้พวกเขาจะอยู่ระดับเทียนจื้อจุนขั้นเซิงระยะปลาย ดูเหมือนจะห่างจากทำเนียบเหนือภพเพียงก้าวเดียว แต่พวกเขารู้ดีว่าเป็นไปไม่ได้ที่ตนจะเรียกทำเนียบเหนือภพออกมาพวกเขาจึงไม่มั่นใจว่าจะไปถึงระดับเดียวกับเทพจักรพรรดิทั้งสองได้หรือไม่ภายใน5 ปี เมื่อมองไปยังการแสดงออกนั้นทุกคนก็เงียบความสุขที่มีก็หายไป เสี่ยวเหยียนกับหลินตงมองหน้ากันพวกเขารู้ไม่สามารถตำหนิคนอื่นได้ เนื่องจากพวกเขารู้ว่าเรื่องนี้ยากเกินไปพวกเขามองไปยังทุกคนก่อนจะหยุดอยู่ที่มู่เฉิน พวกเขาเห็นว่าชายหนุ่มมีท่าทีลังเล มู่เฉินพูดในสิ่งที่คิดเถิดตอนนี้มหาพันภพถูกลุกลานตราบใดที่ยังมีความหวังเราจะไม่ยอมแพ้ ทุกคนก็มองมู่เฉิน ตั้งรับสายตานั้นมู่เฉินเองก็ยิ้มเขาลังเลครู่หนึ่งก่อนบอกว่าข้าอยากลองเป็นจอมยุทธในทำเนียบคนที่3ดูทั่วทั้งวังก็ตกอยู่ในความโกลาหลทุกคนมองไปยังมู่เฉินด้วยความตกใจแม้ชายหนุ่มจะมีชื่อแต่ก็มีขุมพลังเทียนจื้อจูนขั้นเสียน แม้แต่ขั้นเซิงระยะปลายยังไม่มั่นใจแล้วเขาไปเอาความมั่นใจมาจากไหน ฮือไอ้หนู แกมีขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเสียน มีคุณสมบัติจะพูดคำเหล่านี้หรือ มั่วเหอเทียนพูดขึ้น เขาไม่ชอบขี้หน้ามู่เฉินอยู่แล้ว จึงเป็นโอกาสให้ใส่ไฟ แม้ว่าคนอื่นจะไม่ได้พูด แต่ความสงสัยก็ชัดเจน ท้ายสุดแล้วเรื่องนี้สำคัญมาก พวกเขาไม่เห็นความหวังในตัวมู่เฉินเลย หลังจากลังเลเซียวเยก็ดินตรงถามว่าทำไมเจ้าถึงมั่นใจ แม้พวกเขาสองคนจะสนับสนุนมู่เฉิน แต่เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอนาคตของมหาพันภพ พวกเขาไม่กล้าละเลย และภายใต้สายตาทั้งหมดมู่เฉินเลยบอกว่า แม้ข้าจะไม่ใช่จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซิงแต่ข้ามั่นใจว่าสามารถฝึกวิชาสามพิสูจน์ให้เข้าสู่ขั้นสามพิสูจน์ได้ ย้อนกลับไปตอนที่เขาต่อสู้กับเจียงหยางเขาได้รับความเข้าใจเลือนลางเกี่ยวกับขั้นสามพิสูจน์ในตำนาน วิชาสามพิสูจน์ขั้นสามพิสูจน์เหล่าจอมยุทธมองหน้ากัน พวกเขาคุ้นเคยดี เพราะแม้แต่จักรพรรดิฟ้าก็ไม่สามารถไปถึงระดับนั้นได้ แม้วิชาสามพิสูจน์จะเป็นหนึ่งในวิทยายุทธขั้นสุดยอด 36 กระบวนท่าในตำนานของมหาพันภพแต่คงไร้ผลกับทำเนียบเหนือภพ มู่เฉินก็พูดว่าแค่วิชาสามพิสูจน์อย่างเดียวไม่มีประโยชน์อะไรจริง จากนั้นเขาก็หยุดขั้นที่เรียกว่าสามพิสูจน์หมายถึงร่างรองของข้ายืนอยู่ในฐานะจอมยุทธคนหนึ่ง และอาศัยอยู่ในโลก ในเวลานั้นร่างรองจะสามารถชำระร่างมหาเทพปฐมกาลได้อีกสองร่าง เมื่อรวมเข้ากันจะสามารถทำให้ข้าใช้ร่างมหาเทพปฐมกาลได้ถึง3ร่าง ข้าเชื่อว่าในเวลานั้นก็ไม่มีอะไรต้องกลัว แม้ต้องเผชิญหน้ากับจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจูนขั้นเซิงระยะปลาย ในเวลานั้นหากทรัพยากรทั้งหมดรวมอยู่ที่ข้าก็จะช่วยให้ข้าก้าวเข้าสู่ระดับเทียนจื้อจุนขั้นเซิงได้ภายในเวลา5 ปี ข้าเชื่อว่าตนเองจะกระตุ้นทำเนียบเหนือภพและทิ้งแส้ไว้ได้คำพูดของมู่เฉินท้ายทุกคนอ้าปากค้างขณะอาการตกตะลึงอยู่ในใจ เห็นชัดว่าพวกเขาตกใจกับคำพูดนั้น เจ้าร่างรองของเจ้าสามารถฝึกร่างเทสวรรค์ได้ด้วยหรือ จอมยุทธคนหนึ่งถามขึ้น แล้วยังเป็นร่างมหาเทพปฐมกาลอื่นด้วยหรือ แม้ว่าตัวมู่เฉินจะใช้วิชาสามพิสูจน์ก่อนหน้า แต่ร่างรองก็สามารถแบ่งปันร่างเทสวรรค์กับร่างหลักเพียงร่างเดียว ไม่สามารถฝึกฝนขึ้นมาเองได้ ตัวมู่เฉินเลยบอกว่าขั้นสามพิสูจน์สามารถบรรจุสิ่งนั้นได้อย่างแท้จริง ทุกคนก็พูดไม่ออก เนื่องจากยังไม่เคยมีใครประสบความสำเร็จกับขั้นสามพิสูจน์มาก่อน เซียวเยกรินตงก็พูดว่ามู่เฉินที่กำลังพูดอยู่คือความจริงหรือ การโกหกมีความหมายอะไร ถ้าตอนนี้ข้าพูดเรื่องไร้สาระออกมา เท่ากับเดินทางเข้าหาความตาย เทพจักรพรรดิทั้งสองจึงบอกว่า ทุกคนคิดว่าอย่างไร คนอื่นก็มีใบหน้าซับซ้อน หลังจากเงียบชิงเทียนเลยบอกว่า เรายังมีทางเลือกอื่นอีกหรือ ทุกคนเองก็ยิ้มอย่างขมขื่น แม้กระทั่งจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นปลายยังไม่มั่นใจ นอกจากวิธีมู่เฉิน แล้วพวกเขาจะมีทางเลือกอื่นอีกหรือ ในเมื่อเป็นแบบนี้ก็ทำได้แค่ลองดู ปู่ซื่อจักรพรรดิมังกรแท้จริงและคนอื่นก็เห็นด้วย สายตามั่วเทียนเหอเปลี่ยนไปบ้ากันไปหมดแล้วเมื่อเห็นแบบนั้นเซียวเยกรินตงบอกว่าเช่นนั้นพวกเราก็ฝากความหวังของมหาพันภพไว้ที่เจ้าแล้วกัน มู่เฉินเองบอกว่าข้าจะทำให้ดีสุดแต่ข้าหวังว่าเงื่อนไขจะได้รับการตอบรับด้วย ข้าต้องการร่างมหาเทพปฐมกาลอีก2ร่าง ยิ่งไปกว่านั้นข้าต้องการให้ทรัพยากรทั้งหมดมุ่งมาที่ข้าเพื่อจะบรรลุระดับเทียนจื้อจุนขั้นเซิงใน5ปีโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ